ครับสวัสดีครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับก็เดี๋ยวมาดูไฟฉายยี่ห้อ เอ่อ Convoy รุ่น M สาม นะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับเอ่อ แจ้งอาการเสียว่า เปิดแล้ว เปิดแล้วติด เปิดติดแล้วดับ นะครับต้องตบท้ายถึงจะติด ปลายสวิตช์ปลายสปริงหักบายพาสสปริงหน้าหลังให้ด้วยต้องการให้แรงขึ้นตัดกระแสช้าลง คงโหมดเดิมไว้มันใช้งานได้ดี ไม่หรอมันใช้งานง่ายดีครับ ก็นะครับตัวนี้นะ ก็ทำการเปลี่ยนวงจรให้ใหม่นะครับ เพราะว่าวงจรเดิมนะครับ มีปัญหาเรื่องการตัดกระแสที่ drop เร็วมากนะครับ ก็เลยทำการเปลี่ยนวงจรให้ใหม่แล้วก็โมกระแสเพิ่มเข้าไปนะครับ โมกระแสเพิ่มเข้าไปนะตอนนี้ก็ทำใบเปลี่ยนสปริงให้ใหม่นะครับสปริงเดิมที่หักไปนะครับแล้วก็ทำบายพาสนะครับไส้ในหัวท้ายใหม่ นะเดี๋ยวมาลองดูการทำงานกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ ตัวนี้ก็เป็นวงจรเดิมนะครับรุ่นเดิมของตัวมันเองนะครับ อ่าเปิดครั้งแรกมา ติดนะครับอ่า เวลาเปลี่ยนโหมดให้กดค้างนะครับ นี่ เปลี่ยนโหมดนะครับ แต่มันคลิกเข้าเทอร์โบนะครับ กดสามครั้งนะครับเข้าโหมด strobe นะครับหรือโหมดกระพริบนั่นเอง นี่นะครับ double click ค้างเลยเอ่อ double click นะครับ <coughs> ก็จะดูนะครับว่ามันจะ เอ่อ จะดูว่ามันจะเอ่อ drop แสงเร็วไหมนะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมบอกว่า มัน drop กระแสเร็วมากนะครับ drop กระแสเร็วมากนะ ก็ตัวนี้นะครับแบตเตอรี่เดิมนะครับก็ดูจากสภาพก็ใช้งานมาค่อนข้างนานนะครับถ้าเปลี่ยนได้ก็ดีนะ มันจะ เปิด runtime ได้นานกว่านี้นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เดิมเนี่ยมันจ่ายกระแสน้อยนะครับ จ่ายกระแสน้อยนะความสว่างมันก็ได้ไม่เต็มที่นะครับ ถ้าเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ กระแสก็จะแรงขึ้นนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็ในระหว่างที่เปิดไปก็นาทีนึงแล้วนะ ก็ยังไม่ค่อยยังไม่รู้สึกว่ามันจะ drop นะครับ ตัวนี้นะครับวงจรตัวนี้นะ มันเวลามัน drop เนี่ยมัน drop แสงนะมันจะค่อยๆหรี่ลงหรี่ลงหรี่ลงนะครับ จะไม่แบบหรี่แบบควบภาพนะครับ จะค่อยๆหรี่แบบ ทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับ จะไม่แบบเอ่อเป็นวงจรตัวเก่าที่แบบ เอ่อพอพอตัวไฟฉายเริ่มร้อนปุ๊บ มันปุ๊บลงมาเลยมันกระชากกระแสลงมาเลยปุ๊บ drop พวบลงมาเลยอย่างนี้นะ นี่นะครับ ตัวนี้มันก็เริ่มหรี่ลงนะแต่แทบจะไม่รู้สึกนะครับแทบจะไม่รู้สึกเลย นะ มันจะค่อยๆลดกระแสลงทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับ ตามความร้อนนะเพราะว่าตัววงจรออกแบบมาเพื่อป้องกันวงจรไหม้นั่นเองนะครับเลยมีการควบคุมอุณหภูมิไว้นะครับไม่ให้เกินห้าสิบห้าองศา นะ ตัวไฟฉายตอนนี้ก็เปิดมาประมาณ สามนาทีกว่าแล้วนะครับจากในคลิปวิดีโอเนี่ยประมาณจะสี่นาทีแล้วนะครับ ก็ตัวนี้ก็คงผ่านการทดสอบแล้วแหละนะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นผมก็ทดสอบโดยการเปิดทิ้งไว้เหมือนกันนะครับตอนนี้ตัวไฟฉายร้อนนะไม่ใช่ไม่ร้อนนะครับ เพราะว่าเปิดโหมดไว้แรงสุด อ่าเดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะ drop กระแสขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมลองกด double click เข้าเทอร์โบอีกครั้งหนึ่งนะ อ่า เห็นไหมมัน drop มัน drop ก็จริงนะครับแต่ว่ามันจะค่อยๆหรี่ลง นะ มันจะค่อยๆหรี่ลงจนเราแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลย นะครับ ค่อยๆลดทีละแสเอ่อลดกระแสทีละนิดทีละนิดนะ ไม่เหมือนวงจรตัวเก่าถ้าตัวตัวเก่าเนี่ยมันกระชากปุ๊บลงมาเลยนะครับจะเห็นได้ชัดนะ โอเค นะครับตอนนี้ตัวไฟฉายร้อนมากนะ บอกเลยว่าร้อนเพราะว่ากระแสที่เพิ่มขึ้นนะครับ กระแสที่เพิ่มขึ้นแล้วเอ่อความสว่างเพิ่มขึ้นนั่นเองนะ มันสว่างมากขึ้นตัวไฟฉายก็ย่อมร้อนเร็วเป็นธรรมดานะครับ โอเคครับก็สำหรับ ตัวนี้นะเดี๋ยวเตรียมส่งกลับหาเจ้าของได้ไฟฉายได้นะครับก็พี่ๆท่านใดสนใจจะซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับยินดีให้บริการครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สาม สอง สาม เก้า เก้า ก็ได้ครับช่างมิ้นครับ สวัสดีครับ